เมื่อป้าแดงนะครับขายได้แล้วนะครับถึง 13 ใบด้วยกันนะครับ โดยลูกค้ามาประมูลกันนะครับ แล้วทำไมล่ะครับ 60 ล้านคนนะครับถึงจะขายกันไม่ได้นะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับมาขายกันนะครับในกลุ่มลับเฉพาะ 60 ล้านคนนะครับ ตัดความโลภออกจากจิตใจให้หมดนะครับ แล้วเพื่อนๆจะขายได้นะครับ และนี่ก็คือสินค้านะครับที่นะครับคุณเอกรัตน์นะครับที่อยู่ทับเที่ยงนะครับอำเภอเมืองตรังนะ ประมูลไปได้นะครับ แย่งกันซื้อแย่งกันประมูลนะครับ อยู่ที่อย่างเดียวคือ ลูกค้าต้องยอมสละให้ได้ว่าเฮ้ยถ้าเขาประมูลในราคาเนี้ยเราจะต้องยอมขายแค่นั้นเองนะครับ ในที่สุดก็ชนะประมูลกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาของส่งไปนะครับ กลุ่มนี้ครับบริสุทธิ์และก็ยุติธรรมที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มลับเฉพาะ 60 ล้านคนเนี้ยจะเป็นกลุ่มที่บริสุทธิ์ยุติธรรมที่สุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วลูกค้าจะต้องเสียค่าจัดส่งมาก่อนนะครับ 49 บาทนะครับ ไม่ใช่สั่งกันเล่นๆแล้วไม่รับไม่ใช่นะครับ ไม่ได้สั่งกันเล่นๆแล้วไม่รับไม่ใช่นะครับ คือต้องโอนค่าจัดส่งมาก่อนที่ 49 บาทนะครับ ส่วนค่าสินค้าตรงนี้ครับก็จะเก็บเงินปลายทางนะครับ เฉพาะค่าสินค้าเนาะก็จะเก็บเงินปลายทางนะครับ โอกาสการโกงกันได้ในกลุ่มไม่มีนะครับ เพราะเวลาใส่ของไปแบบนี้แล้วนะครับ พอใส่ของไปแบบนี้แล้วนะครับเนี่ยใส่ของไปแบบนี้แล้วนะครับ เวลาผู้รับอ่ะต้องแกะของดูก่อนนะครับ เวลาผู้รับเนาะต้องแกะดูสินค้ากันก่อนนะครับ ว่าเอ้ยตรงตามที่สั่งไหมถ้าไม่ใช่นะครับไม่ต้องรับนะครับ ถ้าไม่ใช่เนาะไม่ต้องรับตีกลับมาได้เลยนะครับ ง่ายๆกันแค่นี้เองนะครับ แต่ถ้าเขาสั่งเล่นแล้วไม่ยอมรับล่ะเขาก็เสียเงินตั้งแต่ 49 บาทแรกที่เขาสั่งให้ส่งนั้นนะครับเขาสั่งให้ส่งเขาก็เสียเองไงครับ 49 บาท ถ้าเขาสั่งแล้วไม่รับเนาะของก็จะปลอดภัยกลับมาถึงมือนะครับ ผู้รับนะครับ ตอนนี้ขออนุญาตจัดส่งนะครับให้กับคุณเอกรัตน์ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อป้าแดงขายได้แล้วนะครับถึง 13 ใบด้วยกัน แล้วทำไมคนไทย 60 ล้านคนถึงจะขายกันไม่ได้นะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับมาซื้อมาขายกันนะครับในกลุ่มลับเฉพาะ 60 ล้านคนนะครับ ตัดความโลภจากจิตใจให้หมดเวลาเขาต่อจะขายหรือไม่ขายนะครับ ขายได้ก็เก็บค่าส่งกันมาก่อนที่ 49 บาท เท่านั้นก็ปลอดภัยบริสุทธิ์และก็ยุติธรรมครับ